เป่าเลยครับลูก
เอามามาเออชี้
เป่าเลยครับเป่าเลยครับ
กดติดตามช่องพี่ลิกกับน้องวินด้วยค่ะ วันนี้นะคะวันนี้วันเกิดทาวินค่ะทุกคนอยู่นี่นะคะลิก็จะมาเซอร์ไพรส์วินนะคะครั้งแรกของอลินะคะทำมาจากมือเองนะคะ คนเดียวเลยนะเดี๋ยวอลินะคะทำเดี๋ยวอลิให้ดูค่ะ
ไปดูครับว่าเจเจทำอะไรให้ทาวินเซอร์ไพรส์ป่ะทาวินไปดู มาดูของขวัญคืออะไรครับผมอ่ะเชิญ
คือของที่อลิทำมาจากมือเอง
คืออะไรครับเซอร์ไพรส์แดนแดนทาวินดู แดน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 
แดนแดนแดนเอาจริงๆแล้วแดนแดนเอาจริงๆแล้วนะคะ
ทาวินดูครับทาวินดูเจ๊ทำอะไรให้
แดนหนึ่งสองว้าว
มาเลย
ว้าว ว้าว ว้าวนี่ค่ะไว้ทำเซอร์ไพรส์
นี่ของขวัญทาวินนะอันนี้ทำเองครับด้วยหมูเข้าไปแช่น้ำใช่ไหมลูกหมูปูนปั้นนะนี่แล้วก็มี ต้นอะไรคุณนายตื่นสายไว้ข้างในนะ
ใช่
ทาวินดีใจไหมครับถามหน้าทาวินดีใจไหมของขวัญชิ้นนี้ สั่นหัวนี่คือดีใจไหม ดีใจใช่ไหมครับโอ้กอดกอดเจ๊กอดเจ๊กอดเจ๊ก่อนกอดเจ๊ก่อน
ของเล่นของ
ทาวินอยากได้ของเล่นแต่วันนี้แม่จะมาซื้อรองเท้าไว้เวลาใส่ ซื้อเวลาไปเดินเที่ยวลูกไว้เวลาไปนู่นไปนี่นะ ที่ชอบมาเวลนะ ได้ไหมครับ
เจ๊ไปนั่งรอแม่ไป
ให้เพื่อนดูครับมีไฟไหมครับนี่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 มีไฟด้วยครับ เจ๊ก็โอเคครับสวยแล้วนะครับ เราเป็นของเบอร์ใหญ่ไว้นิดนึงนะ
สวยดี อันนี้ก็ใส่ได้
สรุปแล้วทาวินปาให้เลือกชิ้นเดียว ของเล่นชิ้นเดียว
รองเท้าหนูชอบไหม
ทาวินชอบไหมทาวินชอบไหมรองเท้าคู่นี้
ชอบไหมตัวนี้
ชอบสีขาวป่ะ ทาวินโอเคทาวินเลือกเค้กนะครับเค้กอันนี้นะครับ
ที่มีสีแดง
โอเคครับเดี๋ยวจัดให้หนึ่งก้อนนะครับผม วันนี้เราซื้อเค้กที่ Dairy Queen นะครับทาวินเลือกเองนะ ระหว่างรอเค้กทาวินก็กินไอติมก่อนนะครับผม ใช่เดี๋ยวพี่เขาจะเขียน เค้กตรงหน้าวันเกิดให้นะ หน้าเค้กให้ เอาเรียกปันของอลิครับ ของทาวินเป็นช็อกโกแลตครับ เห็นไหมขนาดถ้วยเล็กยังเยอะเลยลิเทมาปั๊บบอกแล้ว อร่อยเลยครับ มื้อกลางวันกลายเป็นกินไอติมก่อนนะครับ ทาวินรอแป๊บนึงนะครับวันนี้เจ้าของวันเกิดนะครับนี่
ของใครของครับ
ของทาวินครับ
แต่เจ๊ของเจ๊เจ๊ของเจ๊เยอะจัง
เหมือนกันครับ
ไปนั่งเกิดให้คุณทาวินนะครับนี่เจ้าของวันเกิดเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมาก
หลานทาวิน
วันนี้โกนิดให้ครับเงินเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ นี่ของอาม่าครับอาม่าควักกันแล้วทาวิน นี่ไง
ของอาม่าเหรอ
อาม่าให้อาม่าให้
อาม่าอาม่า เดี๋ยวละนี่เรากินอาหารญี่ปุ่น
นี่ทาวินดูโกโนะ
นี่โกโนให้อะไรโกโนให้อะไร
สไปเดอร์แมน
โกโนให้ โกโนให้สไปเดอร์แมนขอบคุณโกโนยังก่อนดีโกโนยังขอบคุณยัง
สวัสดีครับคุณนกยัง
ขอบคุณครับ
หอมแก้มก่อนหอมแก้มกนกด้วย
หอมแก้มโกโนก่อนหอมแก้มโกโนก่อน
ใส่แล้วก็แจ๋วเลยนะ
อ่ะทาวินหอมแก้มกนกก่อนเร็วๆอยากได้สไปเดอร์แมนป่ะ หอมกนกหอมด้วยกนกหอมด้วย
ก่อน
อ่ะเอาไปลูก
ไม่มีแรงแล้วหมดแรง
เช็ดด้วยอันนี้อ่ะสไปเดอร์แมนพร้อมซองแดง
ไปกินคุณไปกินร้อนๆน่ะ
ดีใจดีใจ
มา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 
ทาวินจุ๊บมาเลยครับดูทาวินจุ๊บมาเห็นไหม
มาก่อน
จุ๊บแล้วจุ๊บแล้วจุ๊บแล้วโอ้โห ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังขอบคุณครับแหม <laughs> เก่งไหมดูดิ เก็บเงินไว้เป็นค่าเรียนนะครับลูกเดี๋ยวลูกไปใส่กระปุกนะครับ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to อีกรอบอีกรอบหนึ่งเอาใหม่เริ่มใหม่Happy birthday Happy birthday to คุณทวินครับ Happy birthday ลูกเป่าเลยครับลูก
เอามามาเออชี้ชี้
เอาอะไรก็เป่าเลยครับเป่าเลยครับ
อันนี้ อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
Day to you
อันนี้วิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นวิดีโอ
อ๋อ
เอาอย่าง
อาลิน้อยยังน้อยยัง
จุดน้องอันจุดน้องหน่อยครับนี่
ไป
เอามาด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
อามาอามาจุ๊บยัง
จุดมายัง
จุ๊บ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 
อ่ะให้มาจุ๊บให้มาจุ๊บ
เอานุ๊กหน่อย
จุดมาหน่อยจุดมา จุดมาหน่อยจุดมาหน่อยนี่
เออเอาทาหน้าสิวขึ้น
อ่ะมิ้นหั่น
เอ๊ะ ฮันก่อน
ฮันก้อน
ยาฮู
ทาวินอายุกี่ขวบครับทาวินอายุกี่ขวบลูก
อร่อยมาก
ทาวินอายุกี่ขวบครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเท่าไหร่ครับลูก
4 ขวบ
4 ขวบแล้วจะเป็นเด็กดีไหมครับ
ครับ
ต้องเป็นเด็กดีนะเนอะเป็นเด็กดีครับแน่
ครับครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ bye bye ดิ bye bye เจอกันปีหน้า5 ขวบครับ
ครับ
ก่อนสิ
ให้มาก่อน
อ่ะไปก่อนอ่ะ
อันนี้เขาเป็นช็อกโกแลตด้วยเป็นไอศครีมด้วยนะอลิส
ครีมกับเค้ก
ไอศครีมกับเค้กใช่นี่ไง
ไอ
เขาเลยบอกว่าอยู่ได้ชั่วโมงนิดนึงไงมันจะละลายไง
อ๋อเออมันปนกัน
แหม อลิสกับชายยังยิ้มเลยได้กินไอติมแล้วดูหน้ายิ้มเลยดูดิ
อ่ะ
กินด้วยกินด้วย
กินด้วยกันกินด้วยกัน
เนี่ยเป็นไอติมด้วยไงครับ
นิดอาจารย์อีกนิด
นี่ไงข้างบนมันจะเป็นไอติมข้างล่างมันเป็นช็อกโกแลต
อ่ะยังไม่เอาเลย
อ่ะ
อ๋อ
อ้าว
ละลายแล้วจริงๆ
ไป
ใช่
ลุย
ได้ไหล
ลุยลุย
ละลายไหล
ตลก
ไอติ
มันจะไหลละ
ม
มาเลยของแก้มด้วยครับของแก้มด้วยครับ
มองกล้องลูกนิดหน่อย
มองกล้องด้วยลูก จุ๊บหน่อยจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ เรียบร้อยครับโอ้โหเก่งแย่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ รักนะสุขภาพแข็งแรงนะลูก